เบิ่งสภาพรถค่ะพี่น้อง กำลังจะเอารถไปล้างจ้ะ ฤดูหิมะหมดแล้วจริงๆ เบิ่งสภาพ สกปรกเลอะเทอะ อุ้ย เบิ่ง เป็นคราบเต็มอยู่พุ่น นี่ค่ะ เบิ่งตาไฟ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างรถจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ว่าระบบล้างรถของเมืองนอกคือเมืองไทยบ่ ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สวีเดนนะคะ บ่ได้เจอกันนานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีจะเอารถไปล้างค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ว่าเขามี ระบบการล้างแบบไหนนะคะ คิดว่าน่าจะคือเมืองไทยอยู่มั้ง หรืออาจจะบ่คือนะคะ ไปกันเลยจ้า แบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง รถก็แล่นเข้าไปในอันเครื่องล้างเนาะ เบิ่งตายายเพิ่นเบิ่งให้กัน <laughs> ของเฮาก็จะไปแบบนี้ล่ะจ้ะ ฮอดหม่องเขาก็จะขึ้นสต็อปแดงๆ ทางในโน่น แล้วไอ้ประตูเขาก็จะปิดจ้ะ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน ประมาณนี้ล่ะจ้ะ น่ะ ประตูเขาก็จะคอยปิด ยายบ่เข้าไป ยายรอทางนอก <laughs> Ett rent nöje ว่าซั่น นี่ค่ะ ก็คืออันรหัสเนาะ หกตัวน่ะจ้ะ ที่เขาจะเอาไปกรอกลงไอ้เครื่องที่อยู่ด้านซ้ายมือทางเข้าประตูน่ะจ้ะ เป็นรหัสเป็นโค้ดที่เขาซื้ออันบริการของการล้างรถเนาะ เดี๋ยวประตูก็จะเปิดแล้วก็ให้เขาเข้าไปล้างแบบนั้นละจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ตอนก่อนเขาจะเข้าไปล้างรถนะจ๊ะ เข้าแล้วจ้ะพี่น้อง เข้าถึงตาของเราแล้ว ตรงบ่เนาะพี่น้อง อาจสิตรงอยู่ดอก กระจกมันก็งับเข้าบ่ได้เด้นี่ของเฮานี่ Stop นี่ถ่ายจากหลังคาจ้ะ พูน นี่จ้ะ น่าจะคือเมืองไทยนั่นแหละเนาะ ในเมืองไทยบ่เคยเข้าล้างเครื่องแบบนี้จักเทื่อ มีแต่ไอ้เขาล้างมือ โอ้ ฉีดน้ำ พุ่นจ้ะ อ้อมไปด้านหลังพุ่น ฉีดจนทั่วเลย อุ้ย เบิ่งความสกปรก ดำปื้อๆเลยน้ำ เบิด vintern เบิดอันฤดูหนาวบ่ได้ล้างเลยจ้ะ นี่ครั้งแรกของ หลังจากหมดหิมะ วันนี้ซื้อโปรแกรมไอ้ขัดเงาแว็กเงานำจ้ะพี่น้อง 295 โครนค่ะ Bättre แต่บ่แม่น bäst <laughs> ระดับดีแต่บ่ได้ดีที่สุดมาก โอ้ย เบิ่ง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 เขาขัด รถสะท้านสั่นสะเทือนพี่น้อง พู้นนะ หน้าหลัง หน้าหลังหมุนอยู่คือ โอ้ย ไม้ปัดขนไก่ใหญ่ พุ้นน่ะ ล้างแล้วไปนี่รอบสองมั้งนี่ อันนี้น่าสิรอบสองคิดว่า คือสิบ่แม่นลงเงาหรอก น่าสิเป็นรอบสองจ้ะ ฉีดรอบหนึ่ง ขัดเงาแล้วบ่ คือสิแล้วไวแท้ สาดซ้ำบ่บุ อันนั้นคันเกิดฉุกเฉินให้กดค้างไว้ 10 วินาทีว่าซั่น Nödstopp biltvätt เบิ่งเขาสิ อันนี้ โอ้ย ล้างรอบสอง แม่นบ่ นั่น หมุนกลับมาอีกแล้ว น่าสิเป่าลมบ่บัด ล้างแล้วแล้วเป่าลมบาดพี่น้อง โพู้น โพู้น น้ำไหลไหลไหลออก รถจะเป่าลมมันก็จะแห้ง เป่าลมแห้งอีหลีจ้าพี่น้อง พุ้น กลับมาแล้ว น่าจะแล้วละมั้งบัดนี้ คันประตูเปิดก็คือแล้วแล้ว เบิ่งคันประตูเปิดคือแล้วแล้วจ้ะ เตรียมตัวออกไปเฮา เดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่นบ่ น่ะ แม่นอีหลี เสร็จเรียบร้อย ประตูเปิดแล้วค่ะ ไปแล้วนะ คุณตา ถอยเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เงาวับเลย พู้นน่ะ ได้ซ้ำนี่ก็โอเคแหละ นี่ เหลื่อมมับมับเลย พู้นน่ะ เอา สุดยอดแล้วล่ะ ซ้ำนี่ ของหันลูกชายเพิ่งดูดฝุ่นแล้วเรียบร้อย นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ